ลูกน้อยหอยสัง
เอาข้าวกันอีกไหมอ่ะเอาข้าวเหนียวกันอีกไหม
ข้าวหมดแล้ว
ไม่ข้างหน้ามีอยู่
นี่เหรอคะ ข้าวเหนียวมีอีกอยู่เหรอคะ
มีอยู่ข้างหน้ามีอยู่
อยากกินกับแซ่บเอออยากกินกับซอสแหม
เอา
แพ้ข้าวเมื่อตอนแรกไหลป่า
เอา ประมาณว่าอย่างนั้นประมาณว่าอย่าง
พี่อิวไหม
นี้ประมาณนี้
แม่กี้เหรอเออแม่กี้เออ โอ้ยเดี๋ยวเราต้องกิน
สวัสดีนะคะ
ถูปากมันแห้ง
มันบ่
เดี๋ยวจะอยากจะบอกมันไหลอยากจะติดไหล ปากมันแห้ง
ขอยอยากเสียมันติดกัน
ส้มตำได้อีกอยู่นะคะ
สุดๆไข่ไหม้ด้วยนี่
เรามีนักร้องสุดหล่อมาด้วยนะคะ
เยอะแล้วก็แกะ
มีคนอยากฟังน้ำอูนด้วยวันนี้ว่า
อุ้ย
น้ำอูนร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อยากฟังผลงานเพลงไหนครับขอกันเข้ามาได้นะครับ ร้องได้ไหมร้องได้นะครับแต่ฟังได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
น้องสแตมป์
มันนี่แซ่บแห้งแซ่บแห้ง วันนี้ขอบคุณพี่ผู้นะครับสำหรับกับข้าวอร่อยอร่อยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นส้มตำไข่ต้มทอดปลาแห้งพี่น้อง
ใช่ที่เอาไข่แดงให้หนู
แล้วก็อ้อมเนื้อนัวๆเลือดแห้งได้กินอะไรกินหอดพอกับแม่อยู่บ้านแห้ง นี่กินหอดฝีมือแม่เลยอ่ะ
ไข่แดง
ว่าเราจะกลับบ้านก็นะ ไม่มีสิทธิ์ได้กลับบ้านเพราะว่ากันยานี้เราซ้อมตลอดนะครับซ้อมยาวมากไปซ้อมมาไปซ้อมไม่มีโอกาสได้กลับบ้านเลย
จะมากินให้ย่าของตัว
ฝากแม่แม่พี่ๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินแดนเซอร์แล้วก็ พี่ๆทีมงานเบื้องหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นแอดมินแม่ครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเชฟไม่ว่าจะเป็น พนักงานนะครับ driver หลายๆคนนะครับฝากเป็นกำลังและแรงใจให้กับทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคด้วยนะครับ
ไหว้แล้วนะไข่นะไหว้แล้วอยากกินไข่
นี่ครับพนักงานขับรถสุดหล่อของเรานะครับ
หล่อมากนะคะ
เมนครับแล้วเป็นคนขับรถที่หล่อที่สุดอยู่ในรถแล้ว
แม่ว่ามีผู้เดียว
แมนเพราะว่าเราขับผู้เดียว
แม่แล้วเขาเดียว เป็นว่า เป็นหล่อหล่อสุดเลย
ยางมันตู
ถ้าอย่างบางตัวนี่เป็นที่ทำเล่น
ยาง
เลิกคู่
เบิร์ดเลย
ขอซอย
จริง
มันคือ
สวัสดีสี่
เพื่อน
สวัสดี400ท่านนะคะ
จริงเหรอ
อ๋อจริงเหรอ
พี่บอกอะไรนะ 400คนดูเยอะจริง
175ท่านค่ะ
เรื่องทั้งคุณคนบงหกเผือก
สวัสดีนะวันนี้เด็กทานง่ายๆนะคะ จะเป็นส้มตำเป็นขนมจีนเป็นไข่ต้มนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ทอดปลา ข้างหลังก็เหลือนะคะ
ดีหลายเรื่องกัน
เลิกเลิก
พ่อเก่งจริงว่าทุกใครแต่ไม่ได้หาใคร
ผู้หนึ่งคอเลสเตอรอลสูงผู้หนึ่งโปรตีน
คือพ่อเก่งว่ากินมาทุกใคร
ยี่หลี ยกเว้นไข่เดียว
ใครใครใครหา
เอา
เป็นไร
โอ้
เร็วเร็ว
ไม่แต่ลงเราเองเร็วไก่สั่งไก่สั่ง
เออ
ไข่ถัง
แห้งยำมันไม่ได้เข้าใจผิด แค่ข้างกันยำมันไม่ให้เข้าใจผิดนะ
ยิ่งดูร้อนลนเนาะ
รอบที่สองไหม ล้างเลยจานนี่มันจริงอันนี้อยากบอกเฉย
บ่อยากล้างจานก็บอกว่าอยากล้างจาน
ปลาเหลืออยู่นะคะ
พี่หมดแล้วหนูยังบอกไม่เสร็จ
ทอดปลาแกล้งปลาเหลืออยู่นะปลากรอบ
มันบอกอยากอยู่ที่ไหนแม่บอกอะไรบอก
บอกซึ่งเราเอาสอนจวบ
เอามือนี้ตื่นจะม่วงอยู่เลย
อะไร วันนี้เป็น6 โมงเช้า
สวัสดีนะคะ
ไม่คือมาแต่ ตอนไหน
แล้วกินน้ำเปล่ากินน้ำเยอะ
ถ้าสื่อของเขาได้ปะนี่ มึงต่างกัน
แต่เราไปได้มาตอนนั้น
การเยอะหรือ
จริงนะแต่ว่าถ้ากินน้ำเปล่าได้เยอะมากดีนะคะ มันต้องเยอะมากเลยนะ
แต่เนี้ยเบอร์คนหนาเงาเนาะ เปล่ามากคุณเก่ง
สวัสดี
ไม่เลิกแม่ไม่ติดหอดมากเลยแม่อุ้ยอย่ามาหรอกมีเงินบอกมีเงินอย่ามาหรอกเมียฉันแบบเลิก ตรงนี้แล้ว
อุ้ยฉันทำไม่เป็น
อิ่มกันไหมคะ อิ่มไหมเนี่ย
อิ่มมากค่ะ
ไม่ซื้อค่ะชาร์จไอโฟน เพราะว่าเราไปซื้ออยู่ไหน
ซื้อกัน
ไปได้เพื่อน ตอนนี้2 ทุ่มมาเลย
มือ
เขาไม่จ่ายแล้วเดี๋ยวก่อน
ใช่ยัง
แท็กซี่ ไม่แบบ
มี
เอาไม่ถึงไม่แท็กซี่เดี๋ยวไปยืมเขาไม่ยืม
เมื่อกี้จะไปซื้อไว้หน่อย
อ๋อเข้ามา
ไม่จะปีจะทำตัว
ว่าไอ้ที่
อะไรน้องยังไม่ติด
ยืมพี่นิกกี้
เดี๋ยว
คอยมีใจ
สวัสดีนะคะ
จะรู้ว่าเดี๋ยวอย่าง
ดูแลเด็กๆก่อนนะคะ ทานอาหารเสร็จ สมี
อีกก็ยังแต่ว่าบอกให้นิกกี้
บอหักสดสด
เอา
มาแล้วบอสมาแล้วค่ะ
เราเก็บมัน
ผมก็รู้นะครับซึ่งเรามาแล้ว
ไปไทย
ตามด่ามานะ
โฆษณา ไปได้กูเลยไปได้เลย
บอสเดี๋ยวหนูพาน้ำคุณไปค่ะ
ไม่กล้าไปบอสเพราะว่า มันไม่เงิน ซื้อ
อย่าห้ามมัน
ก็บอกว่าก็ต้องซื้อจะได้กินแล้ว เดี๋ยวเรามาอะไรวะสามเดียว
WD
อ๋อตัวเดียว
แล้วก็
ไม่เลิกในบิวดีไม่เลิก
แม่นมา
ไม่ได้ไป
ถ้า
เรามามันคือเป็นอย่างคือเป็น
สิว่าไปทางเขาเนี่ยเขากับต่อแถวฟอนเนี่ยจ้าออมตัวเลยอ่ะ
แต่ว่าไปของมันนางโลกเนี่ย
ไปสิอะไรนะเรื่องฟ้าก็ชอบไปหนิมาโอ๊ตนะ งานมิทติ้งช้าง บางคนที่ไหน
บอสหนูไม่ได้ไปหนูสาบานวันนั้น หนูจะไปไหน
ขนาดว่าแบบนี้คือสวยแบบนี้
อีเดียวหนูไม่ได้ไปหนูตื่นสวย
เราบรับโทรศัพท์ใคร
มา
มา
บอกน้องว่า